สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สนับสนุนโดยบริษัท WP Energy จำกัดมหาชน ผู้จำหน่าย World Gas Samui is calling เปรี้ยวปากชวนมาสุขทันทีที่เกาะสมุยกันค่ะ ทริปนี้ 2 พิธีกรสาวสวยจอยออนจะพาไปสัมผัสความพาราไดซ์ของเกาะสวรรค์ที่เป็นเป้าหมายของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก นั่งชิลที่ beach bar แล้วไปจุใจกับซีฟู้ดสดๆ แบบดูจบต้องรีบจองตั๋วแพ็คกระเป๋า ส่วนตอนนี้สองสาวพร้อมเที่ยวแล้วค่ะ
น้องออน
อุ้ยพี่จอย
เลือกให้หน่อยสิว่าจะใส่ชุดนี้หรือว่าใส่ชุดนี้ไป beach club ดี
สายคอนเทนต์อย่างเรา พี่จอยก็เปลี่ยนชุดนี้เราไปถ่ายรูปได้รูปเสร็จเราก็เปลี่ยนอีกชุดนึงแล้วก็ไปถ่ายรูปมี10ชุดก็ถ่าย 10ชุดวนไปได้เลยค่ะ
เฮ้ย แต่จะบอกคุณผู้ชมนะคะว่าแค่คิดว่าจะมาเที่ยวสมุยก็มีความสุขแล้วอะมีความสุขตั้งแต่จัดกระเป๋านะคะ ว่าจะแบบว่าชุดไหนใส่ไป beach club ข้างล่างดี หรือว่าชุดไหนจะใส่ไปเดินทะเล ชุดไหนจะใส่ไปทานซีฟู้ดอะคือมีความสุขตั้งแต่ก่อนเดินทางอะ
เป็นเหมือนกันเลยค่ะพี่จอย ดังนั้นวันนี้นะคะ เราจะมาชวนคุณผู้ชมค่ะ มาสุขทันทีที่เที่ยวไทยไปด้วยกันกับเราสองคนกันดีกว่า
เย้ แต่ว่าก่อนอื่นนะ สวัสดีคุณผู้ชมก่อน
อุ้ยได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สมุย is calling วันนี้นะคะจอยชวนออนค่ะ
สมุย is calling
มา on vacation นะคะที่ 79 Beach Club and Resort Samui ค่ะที่นี่นะคะเขาเพิ่งเปิดไม่ถึงปีแต่ว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของสมุยแล้วค่ะ
แล้ววันนี้นะคะเราจะขออวดห้องของเราสองคนค่ะพี่จอยเพราะว่ามันพิเศษมากๆ เป็นห้อง sea view นะคะ ที่สามารถมองออกไปเห็นวิวทะเล แล้วก็เห็น beach club ได้เลยจากห้องและที่สำคัญเป็นยังไงคะ
ค่ะ
ไม่ธรรมดามี private pool ให้ตีขาเป็นของตัวเองด้วยนะคะ
<laughs> ใช่แล้วไม่ได้อวดคุณผู้ชมนะคะ แต่ว่าอยากจะพาทัวร์แบบแกล้งๆที่ห้องนิดนึง
ได้แล้วอาพาไปทัวร์กัน
ไปค่ะ
เอา
โอ้ยนี่ค่ะ จะบอกว่าเตียงที่นี่นะคะนอกจากจะนอนสบายแล้วนะคะน้องออนนอนค่ะอาชี้ให้ดูนู่นค่ะ เราสามารถที่จะเห็นพระอาทิตย์ตกที่ทะเลได้เลยค่ะ
จริงอย่างที่พี่จอยบอกคืออยู่ตรงนี้มองเห็นได้เลยอะ Beach is calling เราแล้วค่ะเดินไปถ่ายรูปที่
โอ้ย beach club ล่ะ
beach club ด้วยถ่ายต้องถ่ายในห้องด้วยเพราะห้องสวย
ไปไปไป
ตรงสระว่ายน้ำ
เดี๋ยวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอโทษนะคะ เคยมีลูกค้ามาเต้นแบบนี้ใกล้ๆไหมคะ
<laughs> มีบ้างครับ <laughs> ไม่มีบ้างครับ
มีบ้างนะคะ คือถ้าเกิดเรามาจอยปาร์ตี้เนี่ยมันต้องเริ่มตั้งแต่กี่โมงยังไงบ้างคะ
เริ่มก็ตั้งแต่บ่าย 2อะครับ
ยาวๆไปเลยเหรอ
ครับถึงประมาณ2 ทุ่มครับ
ว้า
ขอบคุณค่ะ
วขอบคุณค่ะ
มาค่
นี่เชียร์ค่ะพี่จอยเชีย
Cheers
ร์ออนชอบ vibe ที่นี่มากเลยพี่จอย มันชิลมากบรรยากาศมันดีมากดีเจก็เปิดเพลงดีวิวก็สวยสุดๆ
คือจะบอกว่าแค่ได้แบบมานั่งแช่น้ำนะคะแล้วก็ดื่มเครื่องดื่มแค่นี้ก็แบบมีความสุขมากแล้วค่ะเพราะว่าจุดนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เลยค่ะของ 79 Beach Club นะคะจะบอกว่าเขาเป็นสระว่ายน้ำกว่า1ไร่นะคะแล้วก็ออกแบบมาเป็นรูปเกาะสมุย
อ๋อ
เก๋มาก
สระว่ายน้ำใหญ่ขนาดนี้เราก็ต้องถ่ายรูปอวดพี่เต๋อหน่อยไหมคะ
อุ้ยควรเลยอะเขาต้องอิจฉามากเลยอะ
ให้เขารู้ว่าเขาพลาดอะไรไปในการชิลของเราในวันนี้
ได้ค่ะตากล้องคะยังไงรบกวนขอถ่ายภาพนิ่งหน่อยนะคะ อุ๊ย เฮ้ยแป้งดีมากเลยอะ
อืมอุ๊ยอร่อยอ่ะ
จะบอกคุณผู้ชมนะคะว่าเราสองคนเล่นน้ำจนหิวแล้วแต่ยังไม่อยากขึ้นค่ะเราก็เลยสั่งมาทานที่ริมสระแบบนี้เลยนะคะซึ่งแบบมัน
ค่ะ
happy มากเลยเนาะ
จริงเราชอบมากเลยนะคะ ที่ที่เนี่ยคือสระเขากว้างมากแล้วเขาก็มีมุมให้สามารถนั่งได้หลายมุมมากคือล้อมรอบสระจะนั่งเป็นโต๊ะแบบนี้ก็ได้จะไปนั่งในน้ำถ่ายรูปก็ได้
ค่ะ
ดังนั้นสาวๆที่มาที่นี่นะคะ สบายใจได้เลยเหนื่อยหน่อยเพราะว่าต้องเปลี่ยนมุมเยอะเพราะว่ามีหลายมุมให้ถ่ายรูปอ่ะจริง
แล้วก็พิซซ่าดีมากแล้วนะคะแล้วก็สิ่งนี้ค่ะ
จริงค่ะ
healthy อย่างเราค่ะเราต้องสั่งค่ะเป็นแบบว่าสลัดแบบเป็นวีแกนที่เป็น spicy ด้วยนะคะเป็นแครอทกับแตงกวาแล้วก็
ขอบคุณค่ะ
มันหอมงาแล้วก็แบบเผ็ดแซ่บอะ แล้วก็มีแบบถ้าพูดถึงฟิวชั่นนะคะน้องออน
อืม
อันนี้ค่ะเป็นแซลมอนแล้วก็แบบ top บนแกงเหลืองรสเด็ดของที่นี่อ่ะเขาจะมีความเป็นแบบอิตาเลียนเป็นแบบฝรั่งแซลมอน grill เนอะแล้วก็แบบ
ใช่ใช่
มากับแกงเหลืองที่แบบ
แกงใต้แกงใต้
แกงใต้ที่ทำรสชาติแบบแกงใต้เลยนะ
อืม
เฮ้ยมันเข้ากันมากเลยเนาะอยากไปญี่ปุ่นไหมคะ
อยากไปญี่ปุ่นค่ะ
นี่ค่ะเป็นซูชิมากินะคะก็จะมีเป็นกุ้งเทมปุระแล้วก็มีปลาไหลด้วยแล้วก็ top ด้วยอะโวคาโดค่ะ
นี่
หรืออยากเป็นของทานเล่นก็จะเป็นฮามัสเม็ดมะม่วงหิมพานต์
นี่ส่วนของออนนะคะ เมื่อกี้เห็นแล้วเป็นพิซซ่า prosciutto crudo นะคะ เป็นหน้ามอสซาเรลล่าชีส มี Parma ham มีสลัด rocket แล้วคืออย่างที่พี่จอยบอกกับแป้งเขาดีมากอ่ะ มันแบบนุ่มฟูมันอร่อยมากอ่ะ
จริงเป็นแป้งที่ดีมากๆถูกต้องที่สุดเลยอ่ะ
มีพิซซ่าแล้วก็ต้องมีพาสต้านะคะ พาสต้านี้เป็นแบบว่าพาสต้าที่ผสมไปด้วยทะเลสดๆ มีกุ้ง มีปลาหมึก มีหอยแมลงภู่ด้วยค่ะ ออนว่าทริปเนี้ยพี่จอย เราได้แบบอาบแดดรับวิตามินดีกลับบ้านไปเพียบเลย แต่ไม่เป็นไร ออนยอมที่จะผิวแทน เพราะว่าบรรยากาศมันดีมากที่สามารถนั่งตรงนี้ชิลๆหรือแช่น้ำได้ทั้งวันเลยนะเนี่ย
เนาะการนั่งทานอาหารแบบนี้นะคะเราเห็นแบบวิวทะเลเห็นวิวสาบแบบนี้นะจะบอกว่ามัน happy มากๆเลยนะคะสุขทันทีที่เที่ยวเกาะสมุยเลยค่ะจะบอกว่าก็อยากให้คุณผู้ชมมีความสุขแบบเราสองคนมากๆเลยนะคะตามมาเช็คอินกับเราได้เลยค่ะที่แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเกาะสมุยนะคะที่นี่เลยนะคะ
จริงค่ะ อืม
79 Beach Club and Resort Samui ค่ะเขาบอกว่าอยู่บนหาดนี่บางรักเลยนะคะมา
ค่ะ เชียร์ค่ะพี่จอย
ค่ะ
เชียร์ค่ะ
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลรามคำแหง สนับสนุนโดย น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวรบกวนพี่อ้อจัดเมนูเป็นรสชาติกลางๆให้กับน้องออนด้วยนะคะ
ครับ ได้ครับด้วยความยินดีครับวันนี้วัตถุดิบทางทะเลของเราสดมาก
ค่ะออนค่ะวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคร
ะ
สวัสดีค่ะมา
ับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญค่ะ
เกาะสมุยนะคะต้องขออนุญาตมาหาเจ้าบ้านสองท่านเลยนะ
พี่อ้อ
ใช
คะ ท่านแรก่ค่ะ รองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะสำนักงานเกาะสมุยคุณณัฐวดีวราภรณ์ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็นี่เลยนะคะเชฟอ้อค่ะเจ้าของร้านเพ็ญศิรินะคะร้านอาหารที่ใครๆมาก็ต้องแวะมาร้านนี้ถ้าไม่ได้แวะมาร้านนี้ถือว่ามาไม่ถึงสมุยใช่ไหมคะเชฟนี่
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
เปิดมากี่ปีแล้วนะคะเชฟ
ปีนี้ก็ย่างเข้าปีที่ 15 แล้วครับ
อะไรที่แบบมัดใจแบบนักกินจากทั่วโลกได้คะ
คือหลายๆคนบอกว่ามัดใจไม่พอเวลากลับมาสมุยกลายเป็นว่าต้องมาร้านนี้เป็นร้านประจำไปเลยค่ะ
เออ อืม
ครับแน่นอนที่สุดครับวัตถุดิบ พื้นถิ่นนะฮะแล้วก็กรรมวิธีการปรุงจากสูตรรุ่นต่อรุ่น
ค่ะ
นะครับซึ่งทางคุณแม่พี่เจฟเองเนี่ยก็ทำร้านอาหารมีร้านอาหารที่เกาะสมุย
อันนี้ถ้าลองเป็นลูกค้าประจำเลยไหมคะ
ใช่เป็นลูกค้าประจำเลยค่ะการันตีโดยทททเลยค่ะ
แล้วค่ะ ถ้า
ยินดีครับ
ค่ะ
อย่างนั้นเราสามคนขอฝากท้องเลยค่ะเชฟอ้อ
ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับสำหรับวัน
ค่
ค่ะ
นี้ยินดีครับ
ะ
ไปค่ะท่านรองเราไปนั่งรอเลยไหมคะ
มาเลยค่ะ
ไปค่ะ
คร
อร่อยมากอุ้ยั
บและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูเด็ดสำหรับวันนี้ครับกุ้งมังกรราดซอสพริกขี้หนูสวนครับ
โอ้
เดี๋ยวเชิญ
โห
อ๋อน่าทานมากเลยค่ะ
เชฟนะคะเดินนั่งกับเราเลยดีกว่าค่ะจะได้แนะนำแต่ละเมนูเพราะว่าอาหารเยอะมากแล้วแบบน่าทานทุกเมนูเลยเนาะพี่จอยเนาะ
นะคะ จริง
ผมแนะนำเลยครับน้ำพริกกะปิครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็
เมนูโปรดคุณ
ใช่
ใช
จุ๊บ
แล้วก็ยำราดเล
่ มีเฉพาะที่ร้านนี้เท่านั้นค่ะ
อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมน้ำยำ
อันนี้
ใบไม้
เนี่ยเราจะมีส่วนผสมของกะปิซึ่งเป็นเขาเรียกว่ากะปิสดยำผสมกับพริกขี้หนูสวนแล้วก็หอมแดง
กะปิของสมุยขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ซอยละเอียดแล้วก็ใบลาดเลนะครับเราใช้ซอยใส่ละเอียดลงไป
ค่ะ
ขอแนะนำอีกเมนูนึงค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นแกงหัวทือปลาย่างค่ะ
อันนี้ครับหัวทือหรือ
หัวทือมันคืออะไรคะ
หัวทือคือ
กระทือนะฮะเป็นพืชตระกูล
อันนี้คือปลาหรือหัวทูคะ
ขิงนะครับ
อร่อยมากเลยอ่ะ เครื่องแกงแบบเข้มข้นมากแบบ
หอมกลิ่นหัวทือ
อาหารใต้มันจะต้องมาแบบ
เฮ้ย
เผ็ดที่แบบเตะลิ้นเลยของเราอันเนี้ย
คือมันเหมือนแกงเผ็ดของใต้อะแต่ว่าพอมันมีกลิ่นแบบหัวทือเข้ามามันทำให้แบบมันพิเศษขึ้นมาด้วย
ใช่
ใช่ครับ
รสชาติที่แบบ เราไม่ค่อยได้กลิ่นเนี้ย
แตกต่างมาก
แล้วก็เมื่อกี้ทานหอยไปค่ะมันจะแบบกรุบๆอะค่ะ
ในแกงอะ ดึกมาก
ไปเมนูต่อไปดีกว่าค่ะเชฟรบกวนแนะนำได้เลยค่ะ
เป็นปลากุเลายำปลากุเลาแดดเดียว
อร่อยมากมันแอบกินแล้วเมื่อกี้
ครับ
มาภาคใต้เนาะ
ค่ะ
ห้ามพลาดเลยค่ะเมนูใบเหลียงผัดไข่ค่ะ
เอาชอบมาก
เมนูโปรดจอย
สูตรเราเนี่ย เราจะใช้ส่วนผสมที่มีกะปิและก็น้ำกะทิในการผัดใบเหลียง
ใช่กำลังจะถามเลยว่า
กำลังจะบอกใช่ว่ามีรส
ใช่
ทำไม
กะทิ
อันนี้เป็นเคล็ดลับที่ไม่เคยบอกใครเลยนะครับบอกรายการเปรี้ยวปากรายการแรกเลย
มันมีความหวานของกะทิอ่ะ อ่า
เดี๋ยวจอยจะอยากกลับไปทำนะคะ
พิเศษเฉพาะเปรี้ยวปากนะคะ
ครับใช่ครับ
ไม่เพราะว่ารสชาติตอนแรกคิดว่าเราจะกินกับข้าวมันหรือเปล่าแต่พอเคี้ยวไปใบ
ครับ
มันมี
เขามีความแบบมันๆอ่ะ
ความกะทิอยู่
มัน
ครับ
อืม
คือแบบว่าปกติที่เรากินมันจะเค็มโดดๆแต่อันนี้มันกลมกล่อมมากเลยแล้วแบบหอมหวานด้วยอ่ะ
ครับ ฮะ ฮะ
เนาะ
ฮะ
แล้วไข่ก็แบบนวลๆดีมากเลยค่ะเชฟ
ไข่ก็เหมือนกันฮะผมเลือกใช้เป็นไข่เป็ดและต้องผสมกับไข่ไก่ผัดออกมาแล้วมันจะไม่แห้งจนเกินไปแล้วก็ไม่แฉะจนเกินไป
ค่ะ
นี่สมแล้วค่ะที่ร้านนี้ได้รางวัลมามากมายจริงๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็ มีหนึ่งรางวัลนะคะที่ทททภาคภูมิใจมากค่ะแล้วก็ร้านเพ็ญศิริเองค่ะได้ถึงระดับ5ดาวด้วยค่ะนั่นคือรางวัล STG Star Award ค่ะซึ่งเป็นรางวัลที่รับรองมาตรฐานของความปลอดภัยและความยั่งยืนค่ะนอกจากนี้ยังเป็นรางวัลที่ช่วยสนับสนุนพวกชุมชน community อันได้แก่วัตถุดิบต่างๆอะค่ะเราก็จะเอามาจากประมงพื้นบ้านพืชผักต่างๆก็ได้มาจากชาวบ้านบนเกาะสมุยเนี่ยแหละค่ะไม่เพียงแค่รางวัลนี้รางวัลเดียวนะคะพี่อ้อยังได้รับรางวัลอีกมากมายค่ะว่ามี
นับนิ้วหมดไหม
ครับ
รางวัลอะไรบ้าง
อะไรบ้างคะอะไรบ้างคะ
คะเชฟอ้อ
ก็แน่นอนที่สุดครับหนึ่งในความภาคภูมิใจของทีมงานผมนะฮะแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็ทางตัวเชฟเองนะครับก็รางวัลมิชลินไกด์ปี 2025 นะครับของประเภทอาหารพื้นบ้านนะครับเป็นมิชลินเพลทนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่สะดุดตามากเลยค่ะก็คือเมนูนี้ค่ะที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้
รอคอยเลยค่ะ
เมนูนี้เป็นเมนูกุ้งมังกรราดพริกสดครับ
โอ
อืม้
ตัวใหญ่มากซึ่งคือมันใหญ่มากเลยอะ
คือแบบใหญ่จริงๆเลยอ่ะ
เราบอกได้เลยว่าความสดเนี่ยแล้วก็มาตรฐานการคัดเลือกของผมเองกับทีมงานเนี่ย
ค่ะ
เราให้ความสำคัญมาก
คือความสดไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วแต่ว่าที่ซอสอ่ะ
ครับ
มันดีสุดๆเลยนะคะคือซอสจะเห็นว่าเป็นแบบว่าแอบไปดูมาทางร้านนะคะเขาเลือกใช้น้ำมะขามเปียกเข้มข้นไร่ทิพย์นะคะคั้นจากมะขามพันธุ์ดีเลยนะคะทำให้ซอสออกมารสชาติแบบเปรี้ยวหอมกลมกล่อมมากค่ะ
อร่อยมาก
จริงค่ะคือพอใช้น้ำมะขามเปียก100%นะคะรู้เลยว่าตัวซอสพริกด้านบนนะคะมันยิ่งแบบครบรสมากเลยนะคะเชฟมันมีความเผ็ดอ่ะอยู่แล้วแต่ว่ามันมีความ
มีความหอมหวานของน้ำมะขามเปียก
ใช
จริงแล้วมัน่เป็นความเปรี้ยวที่ไม่โดดมาเมื่อกี้คุยกับเชฟเหมือนกันว่าพอเป็นน้ำมะขามเปียกแท้100%อ่ะความเปรี้ยวมันจะแบบกลมกล่อม
ใช่ครับ
กลมกล่อมเมนูโปรดของจอยยังไม่ถูกพูดถึงเลยค่ะกับแกงเหลือง
อะไรคะอืม
แกงเหลืองค่ะ
นะคะ
แกงเครื่องแกงก็ใช้
เครื่องแกงทำเองค่ะ
ใช่ครับเครื่องแกงก็ใช้ขมิ้นชันขมิ้นเหลืองนะฮะขมิ้นทางใต้ก็โดดเด่นก็คือสีสันนะครับแล้วก็รสชาติของขมิ้น
คืออาหารอร่อยมากนะคะสมกับทุกรางวัลที่ได้จริงๆเลยค่ะเชฟขาฝากร้านคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
อืม
ได้ครับก็ร้านเนี่ยตั้งอยู่ที่บริเวณถนนเลียบหาดเฉวงก็เปิดตอนเที่ยงนะฮะมื้ออาหารกลางวันไปจนถึงมื้อเย็นนะครับ
ค่ะ
อื
ทุกวัน
เปิดทุกวันเลย
ม
ทุกวันครับ
ไม่มีวันหยุดเลยให้คุณโจ๊กฝากคุณผู้ชมหน่อยค่ะว่าถ้าเกิดว่ามาเที่ยวเกาะสมุยเราต้องไปเที่ยวที่ไหนบ้างคะ
วัน ได้ พี่จอยค่ะต้องห้ามพลาดเลยค่ะขอแนะนำเส้นทางนี้เลยค่ะ Amazing Island Grand Moment ค่ะ moment ที่ใช่ในเกาะสมุยค่ะขอแนะนำเส้นทางเป็นที่หมู่เกาะอ่างทองค่ะ
ค่ะ
ไปหมู่เกาะอ่างทองแล้วต้องห้ามพลาดค่ะจุดชมวิวผาจันจรัสค่ะ
อืม
สำหรับสายลุยนิดนึงนะคะขึ้นไปข้างบนเราจะเห็นภาพเป็นวิวร้อยเกาะเลยค่ะถ้าโชคดีนะคะช่วง ตั้งแต่เดือนมกราถึงมีนาค่ะ เราจะเห็นเป็นวาฬปูด้าค่ะ
โอ้ย
ค่ะ นอกจากนี้ค่ะ เดินขึ้นไปนิดนึงจะได้เห็นค่างแว่นค่ะ ถ้าเราโชคดีจริงๆ เราอาจจะได้เจอนกเงือกด้วยค่ะ
อยากเห็นอ่ะ
ทั้งหมดนี้คือเราเจอได้
ทั้งหมดนี้เราเจอได้ที่หมู่เกาะอ่างทองค่ะ
หมู่เกาะอ่างทองค่ะ
ค่ะต้องบอกว่าสุขทันทีที่เที่ยวสมุยเลยนะคะ
ค่ะ
จริงค่ะ
ยังไงเราสองคนก็ฝากตัวให้แบบคุณซุปพาไปเที่ยวหน่อยนะคะ
ยินดีเลยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวพาไปเที่ยวรอบเกาะเลยค่ะ
เพราะว่าวันนี้เราฝากท้องกับทางร้านเพ็ญศิริเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ใช่แล้วก็ฝากตัวไปเที่ยวด้วย
ได
<laughs> ดี้มากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวเป็นไกด์ให้เลยค่ะ
นี่
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คาวาซากิ ที่ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์แต่เป็นโรคชนิดหนึ่ง อาการเป็นอย่างไร แล้วอันตรายไหม วันนี้หมอมีคำตอบครับ โรคคาวาซากิคือโรคของการอักเสบของเส้นเลือดแดงขนาดกลาง โดยเฉพาะเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจครับ โดยหลังจากที่มีการอักเสบแล้ว เส้นเลือดมีโอกาสโป่งพองเป็นลักษณะเป็นกระเปาะได้ ก็มีโอกาสเกิดการตีบ การอุดตัน และการแตกบริเวณที่โป่งพองได้ครับ ซึ่งนำไปสู่สาเหตุการเสียชีวิตหลักของโรคนี้ แต่พบว่าโรคคาวาซากิมีความสัมพันธ์กับปัจจัยทางกรรมพันธุ์บางอย่าง หรือการติดเชื้อบางอย่างที่กระตุ้นทำให้เกิดการอักเสบของเส้นเลือดขนาดกลางได้ครับ แพทย์สามารถวินิจฉัยโรคคาวาซากิได้จากอาการและอาการแสดง 4 ใน 5 ข้อต่อไปนี้ ร่วมกับการมีไข้ 1. มีลักษณะผื่นขึ้นทั่วร่างกาย 2. มีตาแดงทั้งสองข้างไม่มีขี้ตา 3. มีปากแดงหรือลิ้นแดง และมีผิวเป็นตุ่มลักษณะคล้ายสตรอเบอรี่ 4. มีมือบวม เท้าบวม และ 5. มีต่อมน้ำเหลืองโตบริเวณข้างคอ ในกรณีที่อาการไม่ครบ 4 ใน 5 ข้อดังที่กล่าวไป เราสามารถวินิจฉัยโรคคาวาซากิได้ โดยการตรวจเลือด ตรวจปัสสาวะ และการตรวจอัลตราซาวด์หัวใจ หรือเรียกว่าเอโคหัวใจครับ หลังจากที่ลูกคุณพ่อคุณแม่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคคาวาซากิแล้ว จะต้องมีการให้ยาเพื่อลดภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้น คือการโป่งพองของเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจครับ โดยยาที่ให้เรียกว่า IVIG ทางหลอดเลือดดำหรืออิมมูโนโกลบูลิน หลังจากให้ลดลงแล้วนะครับ จะมีการให้ยาแอสไพริน เพื่อป้องกันการเกิดลิ่มเลือดบริเวณเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจ ต่อเนื่องอย่างน้อยถึง 6 สัปดาห์ และต้องมีการตรวจความผิดปกติของเส้นเลือดหัวใจจากกุมารแพทย์โรคหัวใจ จึงสามารถหยุดยาได้ครับ และที่สำคัญนะครับ คุณพ่อคุณแม่อย่าลืมแจ้งแพทย์ผู้ที่ฉีดวัคซีนให้กับลูกนะครับ ว่าลูกเคยได้รับ IVIG มาก่อน เนื่องจากจะต้องมีการเลื่อนวัคซีนเชื้อเป็นออกไปนะครับ
ขอขอบคุณนายแพทย์เอกชัย แดงรุ่งโรจน์ กุมารเวชศาสตร์โรคหัวใจ จากโรงพยาบาลรามคำแหงที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ
สนับสนุนโดย ปลากระป๋องสามแจ๋ว
อุ้ย
อุ้ยสวยมาก พี่จอยเดี๋ยวเรา
วิวสวยมาก
ต้องมาถ่ายรูปแบบสไตล์ Gen Z Gen Alpha Gen Beta หน่อย
เบต้านี่เกลแล้วนะ <laughs> Gen Z มันต้องยังไงคะน้องออน
ถ่ายรูปแบบ มุมสูงค่ะ
ต้องแบบไม่มองกล้องมาค่ะ
ต้องแบบเผลอๆเลยค่ะ
เฮ้ย ยังไงนะ พอไหมคะ
อะไรนะอ๋อ
หมดเบรกแล้ว
ตอนนี้เราอยู่กับที่ร้านอาหาร Ocean Spice นะคะ เป็นหนึ่งในร้านที่ออนเนี่ยตั้งใจไว้เลยว่าจะต้องมาเช็คอินเมื่อมาเกาะสมุยเพราะเป็นร้านน้องใหม่บนเกาะสมุยนั่นเองค่ะที่บรรยากาศดีมากๆแล้วเขาก็จะเสิร์ฟอาหารเป็นสไตล์ยุโรปเมดิเตอร์เรเนียนไทยฟิวชั่นด้วยค่ะ
ค่ะ อ่า โอ้จะบอกว่าบรรยากาศเขานะคะอยากจะบอกว่าเป็นบรรยากาศที่โรแมนติกแต่เข้าถึงง่ายรู้สึกว่า
จริงนั่งตรงนี้นะมีพระอาทิตย์ตกดินนะอุ้ยเหมาะมากๆที่เราจะต้องคุกเข่าสักหน่อยสวมแหวน15 กะรัตสักนิดเลย
อันนี้บอกใครอยู่ปะคะ
บอกคนดูทางบ้าน
เราไปกินข้าวก่อนไหมคะ
ค่ะแต่เราขอเดินกลับไปแบบ Gen Z เพราะ Gen Z ต้องถ่ายแบบ
ยังไงคะ
วิดีโอแบบเงยๆแล้วเราเดินพี่จอยแบบเดินไปเลยแล้วเราไม่ต้องมองกล้อง จานใหญ่มากพี่จอยดู
อาหารอุ้ยเอาดูเนื้อปูของพี่ดิ
ยังไม่หมดนะคะ อย่าเพิ่งอิ่มนะคะ
อุ้ย
มีอะไรจะมาให้ดูอีกอย่างหนึ่งนะคะเป็นเมนูไซซ่าปลากระป๋องนะคะ
โอ้โห ค่ะ
ได้เลยค่ะเชฟค่ะวางเลยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค
สวัสดีเชฟนะคะ
สวัสดีค่ะ
่ะ
ร้านวิวสวยมากเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือหาดอะไรยังไงคะเชฟ
หาดบางรักค่ะ จะอยู่เป็นโซนหนึ่งของเกาะสมุยค่ะที่นักท่องเที่ยว
อืม
สวยจังเลยอ่ะ
นิยมมาค่ะ
ค่ะ
เราจะขึ้นเรือไปเกาะพะงันเกาะเต่าหาดลิ้นที่เขาจัด full moon party ได้ตรงนี้เลยค่ะ
อ๋อขึ้นเรือตรงนี้ได้เลย
ค่ะ
ใช่ค่ะขึ้นเรือตรงนี้ได้เลยแล้วก็ตรงข้ามคือเกาะพะงันเลยค่ะ
คือเรามองเห็นเกาะพะงันเลยไหมคะเนี่ย
อ๋อ
คอนเซปต์อาหารของที่นี่เป็นยังไงคะเชฟ
ค่ะ
ก็เป็นอาหารยุโรปผสมอาหารไทยค่ะค่ะเป็นแบบแนวเมดิเตอร์เรเนียน
เช่นยังไงคะเชฟ
อย่างนี้หรือเปล่าคะอย่างเมนูนี้หรือเปล่าคะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้คือเมนูอะไรคะเชฟ
อันนี้จะเป็นกุ้งย่างราดซอสเครื่องแกง เป็นแกงกะทิอะค่ะ
แล้วเมนูนี้ล่ะคะเชฟ
เมนูนี้จะเป็นอะโวคาโดเนื้อปูค่ะเป็นแบบว่าซอส
ค่ะค่ะ
balsamic น้ำมันมะกอกเลมอนอย่างเงี้ยค่ะ จะออกแนวสดชื่น
เนื้อปูแบบสดหวานมาก
อืมได้กลิ่นแบบว่าแกงกะทิขึ้นมาเลย
นี่คะ
ค่ะ
ค่ะ
จะไม่เผ็ดมากอะค่ะ
อืม
คือกุ้งย่างหอมมากคือตัวเนื้อกุ้งเนาะมันหอม
ใช่
ค่ะ
แล้วตัวซอสมันเป็นแกงกะทิเหมือนแกงเผ็ดอะ
ค่ะ
กุ้งคือสดมากเพราะว่าคือท้องถิ่นใช่ไหมคะ
จริง
ค่ะค่ะค่ะ
เชฟ
อืม
อร่อยมากอ่ะแล้วเมนูนี้ล่ะคะ
เมนูนี้จะเป็นปลาแซลมอนย่างซอสฮอลแลนดิชค่ะ แล้วก็ไข่
ค่ะ
poached egg
แล้วอย่างเมนูนี้นะคะที่เชฟยกมาให้เองเลยค่ะ
ค่ะอันนี้จะเป็นเหมือนทาโก้ซึ่งทานกับซาลซ่านะคะ
ค่ะ
เม็กซิกัน แต่เราเอามาประยุกต์เป็นใส่ปลากระป๋อง
อ่า
ค่ะ
ตะกี้ไปแบบว่าเกาะดูที่ครัวเชฟอะเห็นเชฟใส่นะคะเป็นแบบมะเขือเทศหอมแดงแล้วก็ผักชีใช่ไหมคะแล้วก็ปรุงรสด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็มะนาวเกลือชมพูพริกไทย
อ่าแล้วก็
อ๋อ
ง่ายๆเลยค่ะ
ทาโก้เผ็ดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เห็นเชฟเลยพระเอกของงานก็คือปลากระป๋องสามแจ่วใช่ไหมคะปลาสลิดชิ้นใหญ่เนื้อแน่นพร้อมกับซอสมะเขือเทศเข้มข้นลงไปผสมด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
นี่แล้วก็คือ dip เลยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม มันเข้ากันได้แบบไม่น่าเชื่อเลยนะคะ
จริง
คือแบบแค่ dip ไปแล้วก็จะเจอกับปลาซาดีนเนื้อแน่นๆ ชิ้นโตๆแบบนี้
อืม
แล้วมันก็จะมีความเป็นเหมือนซาลซ่าหน่อยๆ
ค่ะค่ะ
แต่ว่ามันแบบเข้ากันโดยแบบลงตัวมาก นี่คือเป็นเมนูเด็ดเมนูใหม่ได้เลยนะคะเนี่ย
ค่ะ
คือจริงๆอร่อยมากอ่ะ
ค่
อืม
คือมันให้ feel สดชื่นคือจะบอกว่าคือเขามีมะเขือเทศพอใส่ซอสมะเขือเทศเข้าไปเพิ่มอ่ะ
ะ ค่ะ ค่ะ
มันทำให้รสชาติกลมกล่อมแล้วก็เสริมรสกันได้ดีมาก
อืม
ค่ะ
อร่อยมาก อร่อยมาก
ชอบ
จะผสมน้ำซอสของปลากระป๋องสามแจ๋วไปนิดนึงด้วยค่ะ
อ่ะ ค่ะ
อืม
โอ้ยมันดีมาก
มันเลยยิ่งกลมกล่อมเข้าไปใหญ่ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
อันนี้นะคะเจไปต่อได้เลยค่ะ
อันนี้จะเป็นอกเป็ดซอสส้มค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็น
ตักให้มัน
เนื้ออกเป็ดที่เราเอาไปลมควันนะคะย่างแล้วก็ราดด้วยซอสส้มออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ
หุย
อืม ซอสส้มแบบเข้มข้นมากพี่จอย พี่จอยลองดู
อืม
เนาะ
ตัวเนื้อเป็ดแบบหอมมากเลยค่ะ
ค่ะ สุดท้ายก็จะเป็นสลัด rocket ใส่ปลาแซลมอนแล้วก็พาร์เมซานชีสค่ะ
เป็นแบบสไตล์ยุโรปเมดิเตอร์เรเนียนแต่ว่าได้ความแบบโดดเด่น เพราะว่าซีฟู้ดจากท้องถิ่นมันยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ
ค่ะ
แล้ววันนี้นะคะเพื่อแทนคำขอบคุณค่ะ เราก็มีของนะคะ มามอบให้กับทางเชฟด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้ววันนี้ค่ะเราก็มี gift set ปลากระป๋องสามแจ๋วปลาซาดีนตัวใหญ่เนื้อแน่นซอสมะเขือเทศเข้มข้นนะคะมอบให้กับทางร้านไว้สร้างสรรค์เมนูอร่อยด้วยค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ฝากร้าน Ocean Spice ตั้งอยู่ที่หาดบางรักเกาะสมุยนะคะขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะขอบ
ค่ะ
ขอบคุณเชฟค
คุณเชฟมาก ๆ นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะไปดื่มด่ำกับอาหาร
่ะ
แล้วก็รอวิวพระอาทิตย์ตกดินอย่างที่เชฟบอก
ค่
นะค
ใช่ค่ะ
ะ
ะ
โหจะบอกว่าทริปสมุยนะคะ happy ending มากค่ะอร่อยทุกร้านเนาะแล้ววิวก็สวยโรงแรมดีมาก
จริงค่ะ ใช่เลย แล้วตอนนี้นะคะอ๋ออะไรนะ อะไรนะ Samui is calling สมุยอุ้ย
อะไรหรอ
Samui is calling กระซิบข้างหูออนอีกแล้วค่ะ ว่าต้องกลับมาต้องกลับมาโอเค
อ่ะ
โอเค โอเค
แน่นอนนี่พายกระซิบป่ะคะ
ใช่ค่ะ
และสำหรับทริปนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะสายการบินบางกอกแอร์เวย์เอเชียบูติกแอร์ไลน์นะคะสายการบินที่ให้บริการ full service แบบพรีเมียมเลยนะคะโหลดสัมภาระฟรี 20 กิโลค่ะสามารถจองที่นั่งล่วงหน้าได้นะคะแล้วก็มีบริการเสิร์ฟอาหารร้อนบนเครื่องด้วยค่ะ
happy มาก ๆ เลยค่ะ โดยเฉพาะที่เขามีเลาให้บริการณสนามบินที่มีให้บริการนะคะ ก็สามารถไปนั่งชิลๆก่อนขึ้นเครื่องนะคะ กินอาหารดื่มเครื่องดื่มได้สบายสุด ๆ เลยค่ะ
โอ้ย happy มากเลยค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เปรี้ยวปากรีวิว ชวนไปวาเคชั่นที่ Barceló Coconut Island รีสอร์ท 5 ดาวหรูบนเกาะลับแห่งใหม่ใกล้เมืองภูเก็ต ที่นี่ตอบโจทย์การพักผ่อนตั้งอยู่บนเกาะมะพร้าวรายล้อมไปด้วยธรรมชาติบนพื้นที่ 75 ไร่ มีห้องสวีทถึง 3 แบบ ทุกห้องมีระเบียงพร้อมสวนหย่อม ใครชอบผ่อนคลายก็เลือกห้องสวีทที่มีจากุซี่ได้เลย และไฮไลท์ห้องพูลวิลล่ามองเห็นวิวทะเลไปถึงวิวหาดเกาะมะพร้าว แค่บอกว่าดูมาจากรายการเปรี้ยวปากก็รับสิทธิ์ไปเลย คุ้มที่ 1 ฟรีเรือรับส่ง 24 ชั่วโมง เดินทางแค่ 5 นาทีจากเกาะแบบชิลๆ คุ้มที่ 2 ลด 25%ที่สปา คุ้มที่ 3 ลดอีก 20%ที่ลาคูบีชคลับ อาหารเมดิเตอร์เรเนียนพร้อมวิวทะเลสุดว้าว คุ้มที่ 4 Early Check In Late Check Out กิจกรรมฟรีหมด คายัก เรือใบ paddle board book ได้เลยกับโรงแรมเถอะ คุ้มมาก ๆ
เปรี้ยวปากสัปดาห์หน้าตามเปรี้ยวปากไปดำน้ำดูปะการังกันที่เกาะพะงันแล้วไป enjoy กับ chef's table สไตล์ไทย พลาดไม่ได้เลยกับซุปหอยตลับน้ำมะพร้าวแล้วไปถ่ายรูปปังๆกับแลนด์มาร์คของเกาะสมุยกันค่ะ